สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้มีข่าวดีมาบอก
ดีมาก
ดีมากเมื่อวานนี้คือวันประกาศคนที่ได้รางวัลใน fan meeting ของพี่ครูปรากฏว่านี่เลย เราได้ fansign เราซื้อบัตร เอ อาร์ แอล สี่สิบสอง กับ สี่สิบสาม ใบที่ได้ก็คือ เอ อาร์ แอล สี่สิบสองใบนี้
ๆใบนี้
ตอนแรกเราไม่ได้กดใบได้ใบนี้เนาะ ใช่แล้วเราก็ไปเปลี่ยนใบ
ไม่คิดว่าจะได้เอาจริงๆคือ
ใช่ไม่คิดว่าจะได้
ถึงแม้โอกาสมันจะเยอะแต่นกมาโดยตลอดไม่เคยโชคดี
อืมถูกต้อง โอ้ดีใจมากแล้วสลายก็บอกว่าเออมารีไปเลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์นี้ค่ะ วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน fan meeting นิชคุณชื่องานว่าอะไรนะ
คุณนี้ KHUNVITATION เข้าวะไม่รู้อ่ะ
คุณวิเคชั่นนั่นเอง
เออ ใช่ใช่
อันนี้คือบัตรเข้างานเราไปแลกมาแล้ว อันนี้คือ backdrop ที่เอาไว้ถ่ายรูปทางเข้าอยู่ตรงนี้ คนกำลังต่อแถวเข้าส่วนจุดลงทะเบียนอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะไปลงทะเบียน fansign ก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้รอคิวตรงนี้ อันนี้คือบัตร fansign ที่จะได้เข้ามันก็จะมีคิวด้านหลังตรงนี้ สำหรับคิว fansign นะ ก็คือห้ามจับมือห้ามถ่ายรูปห้ามเซลฟี่ คือแบบห้ามเกือบทุกอย่างเลยเขาบอกว่าแค่ให้เข้าไปแล้วก็รับโปสเตอร์อย่างเดียวคือมันเร็วมากเรียกว่า fansign ก็คือข้างในเขาห้ามถ่ายรูปด้วยก็เลยจะถ่ายรูปมาให้ดูไม่ได้เดี๋ยวพอออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อันนี้คือแบบมีเตรียมชุดมาด้วย ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าข้างในเป็นยังไงคือ พอเดินเข้าไปข้างในมันก็จะมีฉากกั้นอยู่ แล้วพี่คุณถึงจะอยู่ข้างใน คือเขาก็นั่งอยู่บนโต๊ะแล้วเขาก็เซ็นให้เราอะไรอย่างงี้ คือปกติ fansign ของเกาหลีอ่ะมันจะมีชื่อใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะไม่มีชื่อเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน ตาดา ก็คือเขาก็เขาก็จะนั่งเซ็นให้เราแล้วเราก็คุยกับเขาได้ประมาณกี่วิอะประมาณสิบวิได้เออเรานี่ก็ถามไปสองคำถามคำถามอะไรไม่บอกนะคะ เก็บเป็นความลับก็แบบแป๊บเดียวอะแต่ก็แบบ มีความสุขแล้ววันนี้
คุ้มและบัตร
ดูแต่ว่าเสียดายคือแบบอยากให้เขียนชื่อลงไปด้วยเหมือนทรายเกาหลีแต่ก็โอเคแล้วแหละเออคนก็เยอะมากอะแป๊บแป๊บเดียวจริงๆเออหลังจากนี้เราก็ <laughs> เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินกันนะคะวันนี้
เติมพลัง
ไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้ามืดมาก ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในงานแล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงอันนี้คือป้ายโปรเจกต์นะคะ รักกันจนหัวงอกนะไม่แก่เลย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย อยู่ใกล้มากเลยอ่ะ สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยอ่ะ งานจบแล้ว ทุ่มยี่สิบประมาณนี้ ประมาณสองชั่วโมงนิดๆเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรมาเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปดึงคลิปจากคนอื่นมาให้ดูว่าเป็นยังไง เพราะว่าแบบเราซึมซับบรรยากาศอย่างเดียว
มองอย่างเดียวไม่ถ่าย
ใช่ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวรอคนออกไปก่อนเทียบเลย อิ่มไหมวันนี้ อิ่มเอม อิ่มเอมไหม
ก็อยาก
<laughs> อยากให้นั่งกว่านี้จัง
แล้วก็แบบจบแล้วจริงๆเหรออะไรอะ
เออใช่แต่อารมณ์แบบจะน่ารักเออ
นึกว่าจะมีแบบเซอร์ไพรส์
เฮ้ยตอนแรกที่พี่คุณเหมือนจะแบบอะไรอะเตรียมกับทางก็เออ
ป้า เออมันต้องมีอะไรแน่ๆเพราะฉะนั้นงานหน้าเราต้องมา
ใช่ เออ โอเควันนี้เดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวจะมี <laughs> เดี๋ยวจะมีบรรยากาศงานให้ดู บ๊ายบาย
อื่นก็ต้องขอสวัสดีชาวฮอตเทสทุกๆคนนะฮะ
ครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน นิชคุณ First Asia Fan Meeting Tour in Bangkok
Close my eyes and let the world go by. I feel the raindrops on my mind.
ก็ขอบคุณทุกทุกคนที่มาในวันนี้นะครับก็ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากสำหรับผมที่เอ่อได้ได้มีโอกาสได้ยืนต่อหน้าคน